สถุนนักการเมืองไทยกระสันอยากเป็นรัฐมนตรีไร้มโนธรรมสิ้นจริยธรรมรวมกลุ่มตั้งเป็นรัฐบาลอีกแม้ศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำพิพากษาให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ก็ยังดึงดันจะเป็นรัฐมนตรีต่อที่สุดศาลพิพากษามีความผิดร้ายแรงต่อประเทศชาติให้หลุดจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีก็ให้หลุดจากตำแหน่งไปด้วยแต่เพียงเสี้ยวนาทีคนเหล่านี้กลับรวมกลุ่มรวมก๊วนเพื่อพยายามร่วมกันจัดตั้งรัฐบาลอีกครั้งโดยไม่มีความสำนึกแม้แต่น้อยว่าสิ่งที่ทำลงไปสร้างความเสียหายต่อประเทศชาติมากเพียงใดยังอยากจะกลับมาเป็นรัฐบาลอีกยังอยากจะบริหารงานอีกช่างไร้มโนธรรมไร้จริยธรรมไร้จิตสำนึกอย่างสิ้นเชิงไม่สนใจอารมณ์ความรู้สึกของประชาชนแม้แต่น้อย no สน no care ว่ารับพฤติการที่ผ่านมาของนักการเมืองเหล่านี้ได้ไหมนักการเมืองอย่างนี้เหมือนเศษสวะขยะในรัฐสภาไทยที่ยังลอยล่องวนเวียน